สวัสดีค่ะมื้อนี้สิพามา ส้มไห้เนาะ
ครับผม
ส้มไห้มันเดือน11เบิ้ง
มันเดือน11ครับพี่น้องครับทักทายพี่น้องหลายผู้หลายคนนำแน่กันแล้วกันนะครับมื้อนี้อยู่ไฮมันสำปะหลังครับกับคุณแม่
จ้า ค่ะ จ้า
ทองจันทร์นะครับผมอยู่กับคุณแม่ทองจันทร์นะครับมื้อนี้อยู่กับ แปลงมันสำปะหลังเนาะที่เพิ่งปลูกไปแม่นบ่ครับ
จ้าปลูกวันนี้ละวันเดือน11นี่ละ
นะครับ ปลูกมันประมาณเดือน11นะครับผมเป็นในช่วงที่
เพิ่งได้เดือนหนึ่งเนาะ
เดือนหนึ่งนะครับ
จ้า
มื้อนี้ก็เลยพาพี่น้องมาชมนะครับก่อนเฮาสิปลูกนี่ครับงามๆขึ้นแนวสิครับเฮาใส่อีหยังแซ่ครับผมคุณแม่ครับ
กะอันใส่โพที่นี่ละจ้า
ครับใส่มานี่หลายปีแล้วครับใส่มา
จ้ากะเอาแซ่ท่อนเพิ่นนะ
ครับ
แซ่
ใส่มานี่หลายปีแล้วเนาะ
จ้า
เฮาก็ใส่มานี่บ่แม่นสิ3ปีสิเข้า 4 ปี
3 ปีเลยล่ะ
ครับใส่ 4T มานี่ตลอดนะครับในการ เตรียมตัวก่อนจะปลูกเนาะนะครับเตรียมตัวก่อนจะปลูกนะครับมื้อนี้ก็เลยนะครับผมได้มีโอกาสมา
จ้า
เข้าให้นะครับในพื้นที่ตรงนี้แปลงนี้อยู่ที่ประมาณจักไร่ครับแปลงนี้ครับ
4 ไร่จ้ะ
แปลงนี้อยู่ที่ประมาณ4ไร่นะครับ 4ไร่กะเฮาก็เพิ่งปลูกไปเนาะนะครับเพิ่งปลูกไปพันธุ์มันที่ปลูกนี่ก็คือเป็นพันธุ์การแดงนะครับเป็นพันธุ์มันการแดงนะครับเป็นพันธุ์มันที่ลักษณะหัวของเพิ่นก็สิเป็นหัวใหญ่หัวยาวเนาะนะครับหัวดก
จ้า จ้า พันการแดง จ้าหัวยาวหัวดุก
นะครับก็คืออีกสิ่งอย่างหนึ่งก็คือที่มันดีก็คือมันเป็นมันที่ทนแรงครับ
จ้า
เป็นมันที่ทนแรงสามารถปลูกได้ นะครับในมันเดือน11ได้ครับผมนะฮะ เพิ่งปลูกไปนะครับนี่นะฮะเพิ่งปลูกไปครับงามๆเลยนะครับในช่วงนี้ก็เป็นในช่วงของการปลูกมันเดือน11เนาะคุณแม่เนาะนะครับ
จ้า
แต่ว่ามื้อนี้เขาก็มา3เนาะ
ว่ามาสาบตัวมันบ่เกิดตัวปวกตัวหยังจ๋อเพิ่นนี่ล่ะคือ
ครับ
จังว่าบ่อยากเกิดดีปานใด
ครับ เพราะว่าใน
มันแห้งแน่นี่ล่ะบ่คือมันยาม
มันแห้งเพราะว่าช่วงนี้ก็คือ
ฝนเนาะ
ลำมัน มันเป็นช่วงที่เขาเอิ้นว่าปลูกหญ้าในจังหน่อยนะครับเป็นฤดูกาลที่ปลูกหญ้าเพราะว่าเป็นช่วงของบ่แม่นหน้าฝนเนาะมันบ่แม่นช่วง
จ้า จ้า
หลังเดือนเมษาปานใดนะครับมันเป็นช่วง เดือน11นะครับหลังเกี่ยวข้าวแล้วเขาก็ปลูกนะครับอันพี่น้องปลูกมันหน้าครับมันหน้าก็สิเป็นประมาณจังซี่แหละเนาะคุณแม่เนาะนะครับปลูกมันหน้านะครับอันนี้ก็ถือว่างามอยู่ครับพี่น้องครับพี่นะฮะ
จ้า
ก็ถือว่างามใบเขียวเลยนะครับนะฮะก็คือเฮายังบ่ทันได้ฉีดโฟที่เนาะนะครับ
บ่มีแต่แช่ถอนเพิ่น
มีแต่แซ่ท่อนพันธุ์ไว้ซื่อๆนะครับนี่
จ้า
แซ่แล้วก็มาปลูกนะครับแซ่แล้วก็มาปลูกนะฮะแซ่แล้วก็มาปลูกมันก็เลยนะครับยังบ่ทันได้ฉีดนะครับขนาดยาคุมหญ้านะครับพี่น้องครับก็ยัง
คุ้มก็บ่ได้คุ้ม
บ่ทันได้คุมเลยนะครับปกตินี่เฮาปลูกปั๊บเนี่ยเฮาสิคุมหญ้าเลยเนาะ
จ้าบ่มีเวลาละ
นะครับ บ่มีเวลานะครับแต่ว่าก่อนเฮาสิฉีดยาคุมหญ้านะครับพี่น้อง ก็คือผมจะเอาโฟที่นะครับมาฉีดก่อนนะครับรอบหนึ่งนะครับเอาโฟที่มาฉีดก่อนรอบหนึ่งหลังจากที่ฉีดโฟที่แล้วเฮาจะสิฉีดยาคุมหญ้าเนาะ
จ้า แม่น
นะครับของยาคุมหญ้าก็เป็นของซูมิโซยานะครับเป็นอย่างคือว่าให้ใส่ของซูมิโซยาครับอันนี้เฮาบ่ได้มีโฆษณาของเพิ่นนะครับก็คือ ซูมิโซยานี่จะเป็นยาคุมหญ้า 50% เนาะนะครับ
จ้า
แล้วก็จะเป็นยา กำจัดหญ้านี่นะครับ 50% มันก็เลยสามารถที่จะทั้งกำจัดหญ้านะครับและก็ทั้งคุมหญ้าได้พร้อมนะครับในระยะเวลา3เดือนนะครับก็ถือว่า ดีแล้วก็โอเคของเพิ่นอยู่นะครับสำหรับ ซูมิโซยานะครับแต่ว่ามื้อนี้นะครับสำหรับพี่น้องผู้ที่สนจิตสนใจเนาะนะครับผลิตภัณฑ์
จ้า นี่ละใส่ผู้ที่นี่ละจ้า
4T นะครับ 4T นะครับในการดูแลนะครับตั้งแต่การเริ่มต้นมันปลูกมันสำปะหลังนะฮะการขุดนะครับการ ฉีดนะครับระเบิดหัวนะครับในช่วงของมันอายุ3เดือนนะครับเพราะว่า 4T นี่เขาใส่รอบแรกนะครับมันจะอยู่ที่ประมาณ3เดือนเนาะก็คือ15วันฉีดครั้งหนึ่งนะฮะ15วันฉีดครั้งหนึ่งติดต่อกันอยู่ที่ประมาณ3ครั้งนะครับมันก็เลยเป็น
จ้า จ้า
มันเขาเรียกว่าเป็นมันที่ดูแลตั้งแต่เริ่มต้นนะครับไปจนถึงระเบิดหัวมันสำปะหลังนะครับกับคุณแม่ทองจันทร์นะครับ ตอนนี้เฮากับ3เนาะ ม
จ้าสามน้ำ
ันเกือบเกิดดีอยู่เนาะ
จ้านี่ละก็บ่เต็ม100%ปานใดดอกต้นตายก็มีแน่
ครับ เพราะว่ามันเกิดจากฤดูกาลนั่นแน่นะครับแล้วก็เกิดจากการท่อนพันธุ์มันก็ยังบ่ทันแก่เนาะพูดถึงเนาะเพราะว่าถ้าเฮาปลูกในช่วงนั้นนะครับแล้วก็เฮาปลูกในช่วงนั้นแล้วก็เฮามาปลูกในช่วงนี้ครับลำมันมันก็อาจสิบ่สมบูรณ์ปานใดเพราะว่าลำมันที่เฮามาปลูกมันยังอ่อนอยู่นะครับ
จ้า จ้า จ้า
นะฮะสำหรับพี่น้องผู้ที่อยากจะได้พันธุ์มันนะครับพันธุ์มันไปปลูกนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ ราคามันรู้สึกว่าจะดีขึ้นสูงแห้งเนาะนะครับราคามันก็ดีขึ้นสูงแห้งนะครับก็เหมาะสำหรับพี่น้องผู้ที่
จ้า
สนใจอยากจะปลูกนะครับผมมันสำปะหลังนะครับในช่วงนี้นะครับในยุคนี้เลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าราคามันสำปะหลังก็ค่อนข้างจะดีนะครับค่อนข้างจะดีตอนนี้ก็กิโลละเท่าไหร่ครับที่เขาไปขายกัน
จ้า ปัจจุบันเดือน3.50 บาทอยู่ร้านน้อย
โอ้ 3.50 บาท
ถ้าโลแป้งว่าแม่นหลายกว่านี้อยู่บ่ จ้า
ตอนนี้คืออยู่3.50 บาทเนาะ
จ้า
นะครับถ้าเป็นมันแป้งนี่ก็อีกแบบเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะ
อีกแบบหนึ่ง
ครับถ้าเป็นมันแป้งก็สิเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ โอ้นะครับพื้นที่ตรงนี้ครับนี่เป็นป่าบุกเบิกนะคุณแม่เนาะ
โอ้ย3 ปีเลยเด้ปลูกมานี่
3 ปีแล้วครับนี่ครับนี่ครับให้พี่น้องได้เบิ่งครับ
จ้า
พื้นที่ตรงนี้อยู่ที่ประมาณจักไร่นะ5 ไร่ 6 ไร่
5 ไร่บ่
ครับ นี่ครับพี่น้องครับอันนี้ยังบ่ทันคุ้มหญ้านะครับบ่ทันกำจัดหญ้านะครับพี่น้องครับ ก็คือปลูกไปแล้วบ่ทันมีเวลามาเบิ่งนะครับอันนี้ก็คือต้อง ใส่ 4T นะครับฉีด 4T ไปก่อนนะครับรอบนึงนะครับฉีด 4T ไปก่อนรอบนึงแล้วนะฮะแล้วก็จังมาคุ้มหญ้านะครับแล้วก็หญ้ามันก็จะนิ่งนะครับหญ้าก็จะนิ่ง นะครับมันก็สิบ่ค่อยเกิดเนาะนะครับ
จ้า
นี่ หญ้ามันก็สินิ่งนะครับ ก็เลยฝากพี่น้องนะครับไว้นำแน่กันแล้วกันครับ สำหรับผู้ใดผู้ที่สนจิตสนใจนะฮะอยากจะได้ 4Tree นะครับไปใส่นะครับ วิธีการใส่นะครับพี่น้องครับ หลังจากที่เฮาปลูกมันสำปะหลังไปแล้วนะครับเฮาอยากบำรุงมันสำปะหลังนะครับ มันสำปะหลังเนี่ยนะครับก่อนที่จะอายุ 3 เดือนนะครับ เพราะว่าช่วง 3 เดือนเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่มันกำลังลงหัวนะครับ มันกำลังเพิ่มแป้งนะครับสำหรับพี่น้องผู้ที่นะครับอยากจะได้ 4Tree ไปใส่นะฮะก็โทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้นะครับ 097-0250279 นะครับ 097-0250279 นะครับ GP Channel นะครับผ่านทาง YouTube นะครับหรือว่าจะเป็นเพจนะครับ Facebook นะฮะก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้เนาะนะครับเอานะครับสำหรับมื้อนี้ครับเอาไว้เพียงส่ำนี้ซะก่อนนะครับ เอาไว้พบพ้อกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้โชคดีมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า